ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า
สวัสดีครับ
90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้ บอกเล่า 90 ของเราจะนำเสนอประเด็นติดตามเรื่องของการร้องเรียนนะครับ
เยอะแยะมากมายหลายเรื่องเนาะ
ซึ่ง วันนี้ในตอนแรกเราจะคงต้องคุยในเรื่องของประเด็นขอให้ดำเนินการตรวจสอบและแจ้งความร้องทุกข์การบุกรุก นะครับที่ดินบนการครอบครองของสปก.นะครับซึ่งเรื่องนี้ ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับได้มีการไปยื่นหนังสือนะครับถึงผู้อำนวยการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับแล้วก็มีการยื่นหนังสือไปทางที่นะครับ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอชำนินะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับขออนุญาตปูก่อนว่ามีความเป็นมาอย่างไรสืบเนื่องจากทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ได้รับการร้องเรียนนะครับในเรื่องของประเด็นของตายายนะครับถูกยึดที่ดินจากรัฐ ซึ่งประเด็นนี้นะครับท่านตายายของเราก็คือนายหงและนางค้อนปางคตีนะครับได้มาร้องเรียนทางสมาคม ซึ่งทางสมาคมได้มอบหมายให้ทางผอ.นายพจน์จันเสนานะครับซึ่งเป็นผอ.สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ลงพื้นที่ ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับ นี่คือมูลเหตุอันแรกหลังจากนั้นนะครับทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนสังคมประเทศไทยคือท่านดร.ชยันนิสิตสมานสวน ลงพื้นที่เองเมื่อไม่นานนี้ ก็ทราบว่ามีหลายๆเรื่อง ที่อาจจะต้องติดตามจนนำไปสู่ของการนำเสนอในประเด็นนี้คือเรื่อง ให้มีการตรวจสอบในเรื่องของการบุกรุกที่ดินหรือครอบครองในสปก.นะครับจังหวัดบุรีรัมย์มีความเป็นมาอย่างไรครับท่านดร.
ครับกำลังเปิดภาพอยู่พอดีครับ
ครับชมภาพประกอบเลยครับ
คือ อย่างนี้ครับเริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม ต้นเดิมทีมันเป็นเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียน จากตายาย
ใช่ครับ
ครับตามที่ท่านดร.โรจน์กล่าวมานะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วพอเข้าไปในพื้นที่จริงๆกลับไปพบเจอเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอย่างภาพนี้
ครับ
ไปพบเจอเหตุการณ์ขุดที่สาธารณประโยชน์ ขุดดิน
ในพื้นที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมท่านนายก
ครับในพื้นที่ตำบลเดียวกันครับ
ของตายาย
ไม่ใช่ครับคนละพื้นที่กันแต่
คนละพื้นที่กัน
ในตำบลเดียวกัน
ครับ
ซึ่งพอผู้สื่อข่าวเราไปพบตรงนี้ก็มีการถ่ายภาพไว้นะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพไว้แล้วก็ จะถ่ายภาพวิดีโอไว้นะฮะ
ครับ
ก็เห็นผู้สื่อข่าวเราก็เห็นปุ๊บเอ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ยในพื้นที่สาธารณะมีชาวบ้านแจ้งบอกมาว่าเอ้ยผู้สื่อข่าวไปดูหน่อย
ครับ
เห็นผู้สื่อข่าวเข้าไปเขาบอกว่าที่ดินตรงนั้นเป็นที่สาธารณะไม่รู้ใครเนี่ยเอารถมาขุดอยู่ทั้งรถแมคโครรถบรรทุกดิน
ครับ
ทางสมาคมผู้สื่อข่าวก็ลงไปฮะก็ลงไปดูก็เห็นเต็มไปหมดนะฮะ เห็นรอยขุดรอยอะไรพวกนี้ฮะซึ่ง เราก็สงสัยว่าเอ๊ะ ที่สาธารณะแต่มาขุดได้ไงแต่ก็มีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมีชื่อ
อืม
รถนักการเมืองท้องถิ่น ก็ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับ ชื่อพืชชื่อป้ายอ่ะ
ครับ
ติดไว้ กับซึ่ง เราก็ข้องใจตรงนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สปอ.อำเภอชำนิ
ครับ
เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่ดินไปตรวจสอบว่าคุณปล่อยให้เขาขุดดินได้ไง
อืม
แต่ขุดดินนะไม่ใช่ตัดนะขุดดินพื้นที่ตรงนี้ได้ไงซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะการไปขุดดินเนี่ย ขุดดินไปขายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นการลุกพื้นที่สาธารณประโยชน์โดยตรงนะฮะ ต่อมาเนี่ยผมจึงได้นำเรื่องนี้ติดตามสอบถามไปหลายรอบความคืบหน้าก็เลยมีทีมข่าวก็ติดตามหลายรอบนะฮะ เราก็เลยเมื่อ ในวันที่
วันที่ 6 เมษายนนะครับ 2565 เนี่ยทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยมีการยื่นหนังสือไปเดี๋ยวขอภาพเลยฮะ
6 เมษายน ครับ ก็ได้ ครับ ผมไปวันที่7ฮะ
ครับภาพยื่นลงวันที่ 6 นะฮะ
ครับลงที่ 6 ที่สถานีตำรวจเนี่ยเราก็ไปที่สถานีตำรวจนะ
เราดูตามวันที่ฮะท่าน เอกสารเลย
ครับเนี่ย
ขอเอกสารดู
สถานีตำรวจชำนินะฮะไปยื่นเรื่องให้ผู้กำกับการว่าติดตามสอบสวนเรื่องนี้ไปถึงไหน
ขอภาพ
ถ้าเป็นชาวบ้านโดนจับไปนานแล้วเนี่ย
ยื่นหนังสือเลยนะฮะให้ประชาชนทางบ้านได้ติดตามชม
ครับ ครับนี่ฮะเราก็ไปยื่นหนังสือติดตามว่าเรื่องราวไปถึงไหนทำไม
ข่าวไว้เลยฮะถ้ามีนะครับ
ถึงชักช้าเพราะอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
ที่จริงก็อย่างที่ นำเรียนเลยนะท่านนายกจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสปก.เนี่ยพื้นที่จริงๆแล้วสาธารณประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีนโยบายอย่างไร ถูกไหม
ให้ ครับให้เป็นที่ทำกินทำไร่การเกษตรฮะขุดเกิดอะไรไม่ได้
ถูกไหม
ยกเว้นต้องไปรับอนุญาตถูกต้องหรือว่าเป็นเจ้าของที่ดินแต่นี่ที่สาธารณประโยชน์มันไม่ได้ครับ
ครับผม
ใครไปขุดก็ติดคุกแต่ถ้าชาวบ้านก็เหมือนที่ผมบอกนะถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาติดคุกไปแล้ว
ครับ
ตำรวจจับติดคุกไปแล้วนี่คืออิทธิพลใช่ไหมถึงไม่มีอะไรดำเนินการต่อเลย
ที่จริงเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเหตุผลที่เราหยิบยกขึ้นเนี่ยมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าจริงๆในกรณีที่ของตายายถูกไหมที่มาร้องสมาคมเราซึ่งเราได้ทำข่าวไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ชอบมาพากลนี่ซ้ำไปถูกไหมท่าน
ครับถูกฮะ
เพราะตรงนี้เราก็ถึงบอกว่าอ่ะในประเด็นอย่างเงี้ยพอเราได้ลงพื้นที่ได้มีการติดตามถึงจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีพื้นที่ในลักษณะเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
นะฮะมีพื้นที่ในลักษณะแบบเนี้ย ทำไมทางราชการ ปล่อยปละละเลยได้
ถ้า
ถูกไหมท่าน
ถูกครับผมถึงบอกถ้าไม่
เราเห็นจากภาพเนี่ยนะฮะที่ทางสมาคมเราวางภาพคาไว้ก่อนนะครับเนี่ยที่เราลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ย
ครับอันนี้
นะฮะของพื้นที่แรกเลย
เสร็จแล้ว เราไปที่เราไป มันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะไปสองเรื่องก็เลยเอ้า ได้ไปแล้วก็เลยลงพื้นที่ไปดูบ้านตายายที่โดนไล่ที่ซะหน่อยอันนี้ฮะก็เห็นภาพโดนไล่ที่นะฮะภาพตรงบ้านที่แกอยู่เคยอยู่แล้วก็โดนไล่
ซึ่งตอนนั้นเราเองต้องขอขอบคุณที่เราได้ให้หน่วยทหารไปช่วยหรือถอนในเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป
ครับฮะ
นะครับ
ใช่ครับ
ประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมนำเรียนในท่านนายกท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สื่อมวลชนเราที่ติดตามชมอยู่เนี่ย เราเองพอไปยื่นหนังสือใน2หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ทางที่ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอชำนิเนี่ยทางสมาคมก็คงจะต้องติดตามให้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราดูในเรื่องของว่าการตรวจสอบเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในที่
อืม
กระทำความผิดในบุกรุกที่ดินเนี่ยสปก.4401เนี่ยบริเวณคลองส่งน้ำบ้านโคกเพชรนะครับหมู่ที่13ตำบลช่อปากาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
อ่าอืม
ซึ่งอยู่ในความครอบครองของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ถามว่าเรื่องแบบนี้มีการตรวจสอบหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราแจ้งไปเนี่ย เราถึงบอกว่าบางครั้งที่ทางสมาคมเนี่ยทางสื่อเราเองเนี่ยไปติดตามก็กลับไม่ได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างกรณีอย่างที่เราไปติดตามเรื่องของที่ดินตายายที่เราพูดถูกไหม
เราพูดเปรียบเทียบเหตุนะเรื่องนี้มันมีสองอย่างในเหตุการณ์นี้ฮะสองเหตุการณ์ในเรื่องเดียวนะอาจารย์โรจน์
อืม
ภาพเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ย คือทำไมผู้มีอิทธิพลไปบุกรุกที่ได้ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
แต่ตายายนี่อยู่กินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นแม่รุ่น
คือการครอบครองมันเกินหลายสิบปีแล้วล่ะ
พ่อ 70 ปี80 ปีฮะ
อ่า
แล้วทำไมถึงมาโดนยึดคืนแล้วก็ไล่ที่
ครับ
เพื่อจะเอาไปขุดเป็นบ่อน้ำอะไรก็ไม่รู้
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นแล้วว่าความ คนจนกับคนผู้มีอิทธิพลนะฮะ
ครับเรื่องนี้ ก็ต้องฝากทางผู้อำนวยการสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัด
มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งในอาจารย์โรจน์
นะฮะ แล้วก็ฝาก ทางผู้กำกับด้วยนะครับ
ครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องนี้ฮะ
ว่า
ผมก็เลยได้ย้อนกลับไปดูเอ๊ะมัน มีแผ่นปูนหรือว่าเป็นโรงงานผสมปูนคอนกรีตพวกเนี้ย
อืม
ของนักการเมืองท้องถิ่น คนหนึ่งอ่ะ
อ่า
ผมคิดว่าตรงพื้นที่แถวนั้นมันเป็นที่สาธารณะหมดนะฮะภาพขึ้นหน่อยฮะเดี๋ยวภาพวิดีโอจะขึ้นนะไม่ใช่ครับ
ไปทำแผ่นปูนนะฮะ
ไปทำแผ่นปูนนะภาพมีนักข่าวไปดูนะ
ขอก็ดูเลย อ่า
ก็จะเห็นว่า นี่พื้นที่โดยรอบตรงนี้มันเป็นสปก.หมดที่สาธารณประโยชน์หมด แต่ไอ้แผ่นปูนแผ่นเนี้ย เนี่ยที่ผมกำลังดูอยู่นี่นะฮะกำลังดูอยู่ในแผ่นปูนชั้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ครับ
ว่าเนี่ยพอผมผู้สื่อข่าวทั้งทีมงานจังหวัดสุรินทร์ทั้งตัวผมก็ลงไปถ่ายรูปตรงนี้มาไปยืน action อยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ
เขาจะได้รู้เอ๊ะที่ตรงนี้ก็สาธารณประโยชน์ แต่คนมีอิทธิพลกลับทำได้แต่คนที่ไม่มีจะกินกับโดนไล่ออกจากที่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดตัวว่าเป็นใครบ้างนะ ในพื้นที่ถ
มันยังไม่เปิดตัวครับในูพื้นที่ครับ
กไหมเราถือว่าเราเข้าพื้นที่เราทำตามหน้าที่เมื่อได้รับการร้องเรียน
ครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยก็ดำเนินการตรวจสอบ
ครับ
ก็เอานำภาพเนี่ยมาเสนอเพื่อให้ทางหน่วยงานราชการเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
ก็หวังว่าเรื่องนี้คงไม่ได้นิ่งเฉย
ใช่ครับคงจะได้การตอบสนองกลับแล้วก็
นะครับตรง
แต่ก็ต้องไม่เลิกนะคนรวยคนจนคนยากจน
ทีนี้มันต้องบอกว่าเขาเรียกต้องไม่สองมาตรฐานแต่ว่าในบรรทัดฐานของกฎหมาย
ใช่ อืม ถูก
นะฮะในบรรทัดฐานกฎหมายต้องมีมาตรฐานเดียวไม่ใช่สองมาตรฐาน
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการเลือกปฏิบัติเนี่ย บางทีเนี่ยมันเห็นชัดเจน
ถูก
แต่บางอย่างเราก็มองว่าถ้าทำไม่น่าเกลียดถูกไหม
ครับ
เราก็ยังพอได้เรื่องบางเรื่อง
ครับ
นะฮะ
อันนี้ผมก็ไปคุยกับแกนะผมก็คุยตายายผมหมดไอ้ที่ช่วยแล้วนะเพราะว่าศาลฎีกาตัดสินมาแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าไปเขาไปว่าความอยู่ฝ่ายเดียวเขาไปทางหน่วยงานรัฐทำกระทำอยู่ฝ่ายเดียว
ครับ
แกก็ยอมรับชะตากรรมแล้วตอนเนี้ย
คือเราไม่ละเมิดศาลอยู่แล้วมันถือว่าเป็นคำตัดสินแต่มาก็จบไปเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ครับ ครับจบแล้ว กระบวนการมันเริ่มต้นมายังไงแค่นั้นเอง
เพราะว่าตรงนี้มันมีอย่างนี้เหมือนกันมันก็ต้องเดินในลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถูกไหมที่เรานำเสนอประเด็นนี้
แล้วแต่ขณะผู้มีอิทธิพลกับบุกรุกอยู่ได้เนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
นะฮะ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยกันนะครับสมาคมเราก็ยังต้องติดตามต่อไปแล้วเราก็จะมีแจ้งทางให้ทาง
ครับ
สายข่าวเราแล้วก็ทางศูนย์ข่าวที่อยู่ที่นั่นนะครับดำเนินการติดตามเรื่องนี้ด้วยถูกไหมท่าน
ครับ ครับก็เขาติดตามก่อนแน่นอยู่ฮะเรื่องนี้เพราะถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจของ
ครับ
ความเหลื่อมล้ำทางสังคมและความมีอิทธิพลระหว่างคนจนกับผู้มีอิทธิพลนะ
ครับเดี๋ยว
มันทำให้เห็นสองมาตรฐานเลย
ครับผมเดี๋ยว เรายังมีเรื่องร้องเรียน 2-3 เรื่องฮะที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าว ได้มีการยื่นหนังสือนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงที่2นะครับในการบอกเล่า90จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ